ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
Darling เธอนะเธอนะฟ้ารัก
ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้ช่องฟรีแล้วเนาะวันนี้เราจะพาเดินไปวัดชัยกันเนาะทุกคนเนาะใช้เวลาเดินไปเนี่ยประมาณ เตรียมกลมประมาณ2 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าวัดชัยจะมีอะไรสวยเนาะคลิปนี้เราก็จะพาเดินอย่างเดียวเลยเนาะคือเราจะไม่นั่งรถเลยเพราะว่า มันไม่มีคอนเทนต์แล้วไงเดี๋ยวเดินไปวัดชัยกันเนาะใช้เวลาจากโรงแรมเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเจอเลยวัดชัยจ้า ไปทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะคนเดี๋ยวอัดไปเรื่อยๆเนาะนี่คือคลิปแยกนะจ๊ะแล้วก็จะไปอยู่ใน uncut ด้วย ตอนนี้สลัวมากเพราะว่าไม่รู้เนาะว่าตรงเนี้ยมันสามารถเดินได้หรือเปล่า แต่เราก็เดินมาแล้วอะ ก็ได้ GPS มันบอกให้เดินนะก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วเขาทำทางใหม่อยากจะบ้า แค่เราจะชน
เดินข้ามสะพาน แล้วอีก800 เมตร เดินข้ามสะพาน
เดินข้ามสะพานอีเวนต์ไม่เดินข้ามสะพานกูก็จะบ้าทุกคนนะ เนาะเรื่องความปลอดภัยที่นี่ก็คือดีมากเนาะทุกคนเนาะก็คือ สามารถเดินเข้าแบบว่าสถานีอำนวยความสะดวกได้เลย เดินข้ามสะพานอย่างไรข้ามสะพานข้ามสะพานใหญ่ เป็นอย่างทุกคนเดี๋ยวดูแมปก่อนรถใหญ่มากูจะบ้า โห ขอบคุณจ้า ที่เขาน่ารักด้วยเขาผ่อนให้เรา ไม่เห็นว่าเรากลัว โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะสลัวมากทุกคนเดินทางผิด ก็คือ ที่นี่ดีนะมันมีคนกรีดให้เดินเราไปคิดว่าเอาไปเดินทางผิดแต่ทุกคนมันไปเดินทางถนนแต่ก็คือก็ถามพี่ๆเขาแล้วเนาะพี่ๆเขาบอกเดินได้เดินได้เลยตามปกติเนาะแต่ก็แบบระวังรถด้วยเนาะนะ ไปทุกคน เดี๋ยวจะไปยาวๆจ้า เอาตรงๆไหม เดินขึ้นบันไดลงบันไดอะเหนื่อยละ แค่เดินขึ้นบันไดกับลงบันไดอะ เหนื่อยละ แต่ตอนกลับอะไม่แน่ใจว่าจะขึ้นรถกลับหรือเปล่านะแต่ตอนไปอะอยากได้คอนเทนต์ เนาะเราจะต้องเดินไปให้ถึง เนาะเผื่อสำหรับใครที่แบบไม่มีเงินเลยอยากไปเที่ยวเนาะแบบว่าอยู่ประมาณเอาไปที่แบบ700 800 900 โล
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้า ถนนโรจนะ
เลี้ยวซ้ายเขา โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆจ้า
ก็คือทุกคนเนาะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคือ save แบตอย่างมากๆเนาะเดี๋ยวถ่ายตอนเดินกลับให้ดูแล้วกันว่าเราเดินมาจริงๆนะทุกคนเนาะไม่ได้โกหก
นะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ถึงวัดชัยแล้ว นะคะ ชื่อเต็มจะอะไรไม่รู้เดี๋ยวใส่คลิปไว้ให้ใส่ลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็คือว่า อยากแต่งตัวมากเอาดีอยากแบบว่า แต่คือแบบวันนี้คือร่างกายไม่พร้อมไงวันนี้เราก็เลยแบบพาทุกคนมาดูเฉยๆเนาะว่าที่นี่มีวัฒนธรรมแล้วก็ ความสวยงามของสิ่งวัตถุโบราณอะไรบ้าง นะคะเดี๋ยว เราก็จะแบบว่าพาดูยาวๆเลยเนาะก็คือว่าเป็นคลิปยาวทั้งหมดเลย นะคะก็ ไม่อยากพูดเสียงดังมากเพราะว่าเดี๋ยวจะ เกรงใจคนอื่นเขาเนาะตอนนี้คือเราก็เข้ามาถึงแล้วจ้า นี่เขาใส่ชุดไทยอย่างเงี้ยสวยมากทุกคน แต่คือเราแบบว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรมาเลย เฮ้ยแกพี่คนนี้น่ารักมาก น่ารักมาก นะทุกคนเนาะวัตถุโบราณเดี๋ยวเราก็จะบอกประวัติต่างๆนะคะ ก็คือแบบคนเยอะมากนะทุกคนเนาะอยากจะให้ทุกคนได้มาเนาะถ้ามาอยุธยา เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เดินขึ้นไปกัน จะวนไหมเอาวนก็ได้ไป เพื่อคลิปทุกคนเนาะเราก็จะเดินวนให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่า บรรยากาศโดยรอบและโดยรวมเป็นยังไงนะคะ ก็ คือว่าที่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรนะแบบ สมัยแก่สมัยก่อนอะแล้วเขาก็ เขาเรียกอะไรเหมือนข้าศึกอะก็มาเอา หลอมทองเนาะแบบว่าเอาของที่มีค่าไปเนาะทุกคนก็จะงงใช่ไหมว่าทำไมเขาต้องตัดเศียรพระออกนะคะเพราะว่า อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าสมัยก่อนน่ะก็คือว่าทองคำที่พระที่ปั้นขึ้นมาทำมาจากทองคำเนาะแล้วเขาก็แบบพอด้วยความที่ คนที่มาโจมตีเราเนี่ยก็อยากได้เงินทองอยากได้ทรัพย์เนาะเขาก็เลยจุดไฟเผา นะคะจุดไฟเผาพระเพื่อให้ทองละลายแล้วก็เอาทองอะ ไปนะทุกคนเนาะแล้วก็ เหมือนการที่ตัดเศียรพระออกเนาะก็เหมือนว่าแบบ หยามเนาะเหมือนแบบว่าเหมือนแบบ เราได้มายึดที่นี่แล้วเราต้องแบบทำให้ที่นี่เป็นที่จดจำนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวข้อมูลผิดยังไงก็เดี๋ยวต้องแก้ใหม่ นี่ก็พูดไปก่อนนะก็เทเล่าเอาอะไรมาก <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราเข้าทางเดี๋ยวไปเข้าข้างหน้าดีกว่าเนาะ ไป นี่ทุกคนก็คือแบบสวยมากมาก คือดูตรงนี้ดิคือมันน้องแบบน้องเอียงแล้วอะ เนี่ยน้องเอียงแล้วอะ คือน้องอยู่แบบมากี่แบบ คือน้องอยู่มากี่ร้อยปีแล้วอะ ทุกคนนะสวยหล่อมากเวลาใส่แบบชุดไทยถ่ายกับแบบว่า วัดของโบราณนู่นนี่นั่นเนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวแหละประเด็น เพราะว่าแบบมันควรอนุรักษ์ไว้มากๆนะคะ
But I work from home, so I work here, yeah, everywhere. So yeah.
<laughs> โอเคทุกคนเนาะพาเดินมาวัดชัยก็จบเพียงเท่านี้แล้วเนาะแต่ถ้าสุรกลับยังไงเดี๋ยวขึ้นโพสต์แท็กอีกทีหนึ่งเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามออฟฟี่ด้วยนะจะเดินกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าอย่าลืมดูคลิป uncut ด้วยนะ โอ้ยทุกคน เราจะข้ามยังไงล่ะทีนี้ เนี่ยนะฉันวิ่งได้ปะ ฉันวิ่งไม่ได้อะฉันจะข้ามยังไงวะ เอางี้เดี๋ยวต้องเดินไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าแล้วข้ามไปฝั่งนู้นแล้วค่อยเอาฝั่งนู้นมาข้ามมาฝั่งนี้ เออเนาะ เพราะว่ากลัวรถมากไม่ใช่อะไร อ่ะมีรถปะไม่มีเนี่ยวิ่งเลย ไอ้เฮ้ยมึงกูวิ่งหรอกจะไปแดงที่อะไรก็ไม่รู้ ตำรวจจับกูปะ ตำรวจจะจับกูไหม
อีก100 เมตร เลี้ยวขวาเข้าถนน
อีก100 เมตรเดี๋ยวขวาเข้าถนน ไป ร้อนเดินไปเรื่อยๆ รถก็เยอะหัวก็ปวด ไปจ้าเดินกันไปเรื่อยๆทุกคน ก็คือใช่ไหมว่าฉันเดินถนนเนี่ยนะซอยนี้เลนเนี้ยฉันจะโดนรถเฉี่ยววันไหนยังไม่รู้เลย คือเขาก็ขับดีแหละ แต่เขาขับใกล้เราแบบมากๆ ก็ไม่รู้จะใกล้อะไรขนาดนั้น รักกันหรือไง เป็นคนตอนนี้คือต้องแบบว่า ประหยัดแบตเตอรี่ในโทรศัพท์แล้วเพราะว่าต้องเปิด Google Map กลับโรงแรมด้วย เราจะกลับมาถือ โอเคจ้าเดินไปเรื่อยๆเนาะมีรับเด็กก็จะพูดไป
Darling, kinda.